เป็นใครคะ เป็นแฟนกันเหรอ
เดี๋ยวป้าป้าเช็คขึ้นมาก่อนครับป้า
รัตนา
ป้า โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจ
รัตอะไร
มึงไม่ต้องพูด
ไม่ไม่ไม่
ดีก็เขาดู
อ่า
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
เอ้า
รัตนา
เอ้ย
ดูดูโอ้
สวัสดีหมอปลาสวัสดีครับ
ดูเขาทำได้แต่ผมเลย
เอา มาแล้วสวัสดีครับ
รัตนา
ฉันเหนื่อยแล้วนะ
รัตนากินประจำครับทุกคนครับ
กูไม่เคยแดก
ช่วยกันขายก่อนนี่ นี่นะครับก่อนนอนอร่อยหอมหวานรัตนากินประจำเลยครับเนี่ย
กูไม่กิน
ได้กลิ่นสารว่ะ
ห่วย
เอ้า
หมอ
หมอทำอะไรครับหมอ
หมอเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอะไรเนี่ย
สารผมแย่ตอนนี้
เอา
อ่าหมอป้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอหมอเป็นอะไรครับ
โอ้โห โอ้ยแย่แย่เนี่ย
สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวพรสิมาไล่ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งเป็นมือสุดท้ายแล้ว มื้อเจ้าสิบ่ได้เห็นสาวพรในโลกโซเชียลอีกแล้ว
ห่วย
มื้อนี้สาวพรสิเลิกกับบ่าวแม็กแล้ว
ห่วย สาพร
เจ้าน่ะบ่ได้ฮักค่อยแล้ว
เขาทะเลาะกันอยู่จะไปอีหยังเนี่ย
ว่าค่อยไปทั่วทีบว่าค่อยดังแล้วค่อยยิง
ไม่ได้ยิน
ไปความนั้นอีกได้ไหม
ค่อยดังแล้วค่อยยิงค่อยยิงได้ใส่ คันบ่ฮักคือบ่บอกกันแต่ที่แรก เจ้าสิมาหลอกมาลวงกันเฮ็ดหยัง
คอยหลอกลวงยัง
เจ้าหลอกลวงค่อย เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอารถเด้อเนี่ยคอยให้เบิ่งตรงๆรถเนี่ย บ่าวแม็กเขาเป็นคนหลอกลวงยังสิล่ะ
ไปเฮ็ดบ่ได้
ลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ เอียงนะว่าสัตว์เว้าไหม เลวันหักไผ เว้าไหมเดี๋ยวนี้ อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็เขา
ขันเช็ดมาเนี่ยขันเช็ดมาเนี่ยก็อยากเลิกอยากฝ่าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดีกันคือเก่าพี่น้อง หักกันคือเก่านั่นแหละ
บ้าน
มื้อนี้ตอน
เอาให้ยังกันมาเนี่ยเอา
วันนี้สาวพรสิมาร้องเพลง ให้พี่น้องประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
อัน อัน
โอ้สพ
ซ้อมมา
พรพร
เตรียมมาเดือนหนึ่งแล้ว
พร พร เวลาลองอยู่บ้านบักแม็กมันเต้นจังซี่บ่ อ่ะ
เต้นเต้นเป็นเต้นให้กำลังใจเมีย
อ๋อ
ให้กำลังใจกันละ
อันผมมึงเป็นหยังแม็กฮะ
มันเป็นสไตล์
อ๋อสไตล์เนาะ
แม่แล้วพี่น้อง
พิธีกรครับ
นี่คือคู่รักของทางรายการนุ๊กปายส่องสัตว์ครับที่ผ่านมาในวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม็กแม็กมาแม็ก
อะไรเนี่ย
มาแม็กนี่หัวหมุนอย่างเดียวเลยเอานั่งก่อนมาแม็กนั่งก่อนครับเอาไกลๆสาวพรเด้อ อ่า
ขอนั่งไกลๆ
มาแม็ก
ไปใส่เบิดพี่น้องไปใส่เบิดทางนั้นนะ
ทางพี่มาแม็กผิดทางนี่
อ่า
ก็จะเป็นยังไง
เอ้า ป้าไปชกบ่าวแม็กทำไมบ่าวแม็กลุกขึ้นก่อนครับ
รัตนา
ป้าประเทศไทยเนาะดาวหลายเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ออกมายังไม่ ไม่ดีกันเลยมีแต่ทะเลาะกันเนี่ย
พระจีฮักกันคือหมูเจ้าเนาะ
เอ้า ไม่ไม่ไม่ มากกว่าสี่คนนี้ผมว่านุกธนดลเขาเก่งมากที่สุด
เอา
เอาปลาลัดปลาลัดเดี๋ยวมาลองขายน้ำหน่อยสิน้ำดื่มตานุกปายนี่อร่อยมากจริงๆเลยนะ
ฉันเหนื่อยแล้วนะพี่
เหนื่อยอะไร
พี่เป็นคนเก่งนะจิตใจดีพระพระย่อมรู้พระย่อมรู้พี่จิตใจดี
พระย่อมรู้ว่าน้ำดื่มตานุกปายอร่อยมาก
ฉันเหนื่อยแล้วนะพี่ฉันเหนื่อยแล้ว
เอา ท่านยังไม่เหนื่อยท่านชอบ
ฉันเหนื่อยแล้ว
กินนะ
พระจะลงโทษพระจะลงโทษ พระย่อมรู้พัดบอกนะพระพระบอกว่ารัตนารัตนาจะไปกินน้ำใครนะรัตนาบอกบอกรัตนามาเนี่ยเนี่ย
เนี่ยแต่รัตนาชอบดื่มน้ำของนุกปายมากที่
ไม่ได้ กูไม่เคยดื่ม
ว่าแต่กูบ่นอน จะควางยังไงคือครับ
ไปแกะ อย่าว่าไปแกะด้วยกันนะ
ไอ้แม่เจ็ด
เดี๋ยวคืนเข้าไปคืนเข้าไปก่อน
พระท่านรู้
อ่ะเอาเข้าไป
อ๋ออันนี้พิธีกรพิธีกร
ไป